ภูมิเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า บรึย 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 ตึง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  เอ็ง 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 โอ้ย แม่จุก เฮ้ย อายคือ ละเมอมันขึ้น ละเมอหายนอน ละเมอหัว เอ๊ะ ว้าย ภูมิ ภูมิเอ้ย อะเน่งเน่งเน่ง อะเน่ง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  มากัดตีนนะ มากัดมือ อ้าย อ้าย อุ้ย เอ้ย เหนื่อยจังเลย ปวดเอ็นข้อภูมิ เฮ้ย แม่จะตายแล้ว แม่จะตายแล้ว แม่ปวดเอ็นข้อ ดิดิดิ อะนิ่งนอง นิ่งนอง กุ๊กกี้ ปวดเอ็นข้อดิ โอ้ย อุ้มไปแล้ว บ่ไหวแล้ว